ไม่อยากให้ลูกยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ วันนี้ Totty Books and Toys มีเกมสำหรับเด็กอายุ สี่ถึงเจ็ด ขวบมารีวิวให้ดูค่ะ มาดูกันว่าเล่นยังไง ในชุดนะคะก็จะมากับแท่นแบบนี้แล้วก็ตัวพลาสติกที่มีรูปต่างๆนะคะ ทั้งหมด สิบ อัน ในพลาสติกเนี่ยก็คือจะมีรูปแล้วก็ เอ่อสัญลักษณ์อะที่ต่างกันนะคะ อย่างอันนี้มีไก่ นี้ นี้มียักษ์ ค่ะมีวิธีเล่นนะคะ จะมากับโจทย์หนังสือที่เป็นโจทย์ หนึ่งถึงหกสิบ โจทย์นะคะ เริ่มจากง่ายไปยาก ก็คือแนะนำจะให้เล่นจากง่ายก่อนนะคะ เพราะว่าน้องเวลาถ้าเกิดทำได้เนี่ย เขาก็จะรู้สึกภูมิใจอยากจะทำอีกนะคะ วิธีเล่นก็คือเราจะดูภาพสังเกต อันนี้ก็จะเป็นการฝึกสังเกตให้ลูก สมมุติว่าอันนี้จะเป็น แบบตรงแล้วก็มีดอกไม้สองอันนะคะ เราก็จะหา ก่อน อันนี้ถ้าเวลาลงเนี่ยมันจะลงเป็นแบบนี้ ค่อยๆลง พลิกไปพลิกมานะคะ ถ้าถูกมันก็จะ พลิกแล้วถ้าถูกก็ ก็คือถูกแล้วเราก็หาอันใหม่ แต่ถ้าผิด อ่า อย่างอันนี้สมมุติเราลองปุ๊บ อ่า ผิดอย่างนี้ผิด ก็คือก็จะต้องแก้ใหม่
ไม่หรือทำแบบนี้ก็ได้
อ่า
ใส่เข้าไปค่ะใส่เข้าไปก่อน
แล้วก็เทใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร
ใส่เข้าไปก่อน
แต่เมื่อกี้เราใส่อย่างนี้ เราเราใส่อย่างนี้เราผิดใช่ไหม เราก็ต้องเราเอาอีกด้านหนึ่ง อ่า มันเป็นการฝึก ฝึกเหมือนกับว่า try and error นะคะ คือแบบถ้าผิดก็คือลองใหม่ อ่า คราวนี้เมื่อกี้แสดงว่าใส่ด้านนี้ผิด เราก็ต้องเอา อีกด้านหนึ่งกลับเข้าไป อ่า อย่างนี้ถูกละ ลักษณะนี้นะคะ ก็คือเด็กเนี่ยจะต้องฝึกสังเกต แล้วก็เป็นการเรียนรู้นะคะ เป็นการฝึกความพยายามด้วยว่าที่เราทำทำให้ถูกแล้วก็แก้ไขใหม่ ไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็เป็นเกมที่ ดีนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ลูกอะแบบยอมแพ้อะไรง่ายๆ เวลาทำก็อยากให้ทำให้เสร็จนะคะ ในโจทย์เนี่ยก็จะมี หนึ่งถึงหกสิบ ด่าน อ่า อันนี้จะเป็นง่ายหน่อยก็คือจะแบบฝังแถว ถ้าเริ่มยากมาข้างหลังก็คือจะมีแบบจนไปถึงข้างบนเลยนะคะ ก็คือใส่ทุกอัน นี่ ยี่สิบ โอเค เป็นเกมสนุกๆนะคะ สำหรับเด็กอายุ สี่ถึงเจ็ด ขวบที่แนะนำค่ะ
ถึงแล้ว
เย้ เก่งมาก ร้าน Totty Books and Toys ตั้งใจคัดสรรหนังสือและของเล่นเสริมพัฒนาการเพื่อลูกน้อยของคุณ ฝากกดไลค์และติดตามเพื่ออัปเดตของเล่นที่จะเข้ามาใหม่ทุกอาทิตย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ